อัปเดตใหม่ล่าสุดของ Path of Exile 2 กับคอนเทนต์สุดเข้มข้นใน Dawn of the Hunt นั้นมาพร้อมกับ Huntress คลาสใหม่สุดพิเศษที่ให้ประสบการณ์การเล่นที่แตกต่าง ผมบอกเลยว่านี่คือคลาสที่ผมชอบที่สุดเลยครับ เล่นรวดเดียวไปกว่า 18 ชั่วโมง คือเพลินมาก นอกจากนั้นสำหรับคลาสเดิมที่เปิดตัวมาพร้อมกับเกมในช่วงก่อนหน้านี้ ก็จะมีคลาสเสริมเพิ่มเข้ามาด้วย ที่จะช่วยเพิ่มมิติ แล้วก็เป็นตัวเลือกใหม่ๆให้กับผู้เล่น ที่สำคัญไปกว่านั้นยังมีการปรับปรุง Endgame Content ครับ ซึ่งในส่วนนี้ผมจะเอาข้อมูลสำคัญๆมาสรุปให้นะครับ สำหรับคุณผู้ชมที่ไม่เคยเล่นหรือว่าไม่รู้จักเกมนี้มาก่อน ผมขออนุญาต recap ให้ตามนี้นะครับ Path of Exile 2 จัดเป็นเกมแนว Action RPG ในมุมมอง Isometric ที่เน้น gameplay เข้มข้น และมอบประสบการณ์การต่อสู้ในแบบเอาจริงเอาจัง ซึ่งต้องอาศัยทักษะการเล่นของผู้เล่นโดยตรง เนื้อเรื่องจะเป็นเหตุการณ์หลังจากภาคแรก 20 ปี เมื่อ Seeds of Corruption หวนกลับมาสร้างความปั่นป่วนบนแผ่นดินเรคลาสอีกครั้ง ผู้เล่นจะเป็นหนึ่งในนักโทษที่ถูกตัดสินประหารชีวิต ซึ่งเหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นในเมืองออกแฮมที่ตั้งอยู่ในเขตเอโซไมต์ของเรคลาสทว่าโชคยังเข้าข้างนะครับทำให้เราหลบหนีมาได้ โดยเราจะไปรวมกับชาวบ้านคนอื่นๆ ที่ออกจากเมืองไปยังแคมป์ลี้ภัย ที่นั่นเราจะได้รู้ความจริงเกี่ยวกับเขาจีโอนอร์ผู้ปกครองออกแฮมที่เสียสติไป เพราะอำนาจความชั่วร้ายจาก Seeds of Corruption ในระหว่างที่เราวางแผนเพื่อต่อต้านจีโอนอร์ผู้เล่นจะไปเจอชายปริศนาในชุดคลุมถูกตรึงด้วยพลังเวทมนต์กระทั่งเมื่อเราปลดปล่อยเขาออกมาได้ ชายในชุดคลุมคนนั้นจึงเล่าความจริงให้ฟังนะครับว่าเขาเป็นคนเก็บรักษา Seeds of Corruption ให้พ้นจากมือมนุษย์ และผู้คนที่ต้องการเกี่ยวข้องกับมันมาโดยตลอด กระทั่งจีโอนอร์หาวิธีเอาชนะเขาได้ และช่วงชิงวัตถุอันตรายชิ้นนี้ไปในที่สุด Seeds of Corruption จะมาเฉลยในเวลาต่อมาว่ามันได้กลายเป็นสัตว์ร้ายที่เกมเรียกว่า Beast Beast ได้แพร่กระจายสถานะมลทินออกไปทั่วทุกหนแห่งที่มันไปเยือน เกิดเป็น monster แล้วก็ความโกลาหลไปทุกหย่อมหญ้าแม้กระทั่งจีโอนอร์ก็ได้รับผลกระทบจากมันครับ ทั้งในแง่จิตใจที่หันเหเข้าสู่ความบ้าคลั่ง และร่างกายที่กลายร่างเป็นปีศาจหมาป่า โดยเขาจะเป็นบอสคนสุดท้ายของ act ที่ 1 ที่จะเป็นจุดตั้งต้นสู่การผจญภัยในอาณาเขตต่างๆ นับจากนี้ Gameplay ของ Path of Exile 2 จะเริ่มต้นจากการให้ผู้เล่นเลือกคลาสของตัวเองก่อนครับ คลาสที่ถูกเลือกจะเป็นตัวละครที่รอดจากการประหารมาได้ จากนั้นเราก็จะได้เรียนรู้วิธีการเล่นตั้งแต่ basic ไปจนถึงการผสมผสานสไตล์การต่อสู้ด้วยตัวเอง รวมทั้งการบิวตัวละครให้เก่งขึ้นไปตามลำดับ ระบบควบคุมจะออกแบบให้รองรับทั้งการเล่นแบบเมาส์กับคีย์บอร์ด และก็การใช้ controller ครับ ผู้เล่นจะได้ต่อสู้กับศัตรูด้วยทักษะมากมายของคลาสที่เราเลือก ทยอยปลดล็อก skill ไปตามเลเวลที่สูงขึ้น skill ของสายอาชีพก็จะมีความเฉพาะตัวทำให้แนวทางการเล่นและประสบการณ์ที่ได้แตกต่างกันพอสมควร ซึ่งถือว่าเป็นจุดที่ผมชอบมาก ตอนเล่นรอบแรกช่วงเกมออกใหม่ๆ ผมจะเลือกเล่นเป็น Monk นะครับ ซึ่ง Monk จะนำเสนอการเล่นที่ต้องอาศัยการทำ combo ที่ต่อเนื่องกัน skill ที่ 1 ไป skill ที่ 2 ต่อด้วย skill ที่ 3 คือผู้พัฒนาเขาออกแบบมาให้ skill บางอันจะใช้ได้ก็ต่อเมื่อเราทำเงื่อนไขของ skill ก่อนหน้าครบก่อน ความสนุกของการเล่น Monk จึงเป็นการ combo ให้ได้ตาม step ที่เราติดตั้งเอาไว้ ยังไงก็ตามนะครับตัวเกมก็ไม่ได้ตีกรอบเรานะ เพราะว่าเขาจะให้อิสระผู้เล่นในการปลดล็อก skill อย่างเต็มที่ เนื่องจากเกมจะใช้ระบบหิน skill หิน skill จะเปิดโอกาสให้ผู้เล่นสามารถปลดล็อก skill อะไรก็ได้ตามที่ชอบ ส่วนเราจะเอามา combo กันยังไงก็ขึ้นกับผู้เล่นแต่ละคน นอกจากนั้น skill แต่ละอย่างจะสามารถติดตั้ง Support Gem เข้าไปเพื่อเพิ่มเอฟเฟกต์พิเศษได้ด้วย โดย Support Gem ก็จะมีนับร้อยแบบให้เราเลือกใช้งาน ถัดมาคือระบบเลเวลและ Passive Skill นะครับ แต้มสกิลที่ได้จากการ level up จะเอามาใช้ปลดล็อกตาราง Passive Skill เพื่อให้ตัวละครของเราเก่งขึ้น โดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นการเพิ่มค่าสถานะต่างๆ นอกจากนั้นผู้เล่นยังสามารถปรับเปลี่ยนสกิลในตารางนี้ได้เรื่อยๆ เพื่อให้เหมาะกับ build ตัวละครที่เราอยากให้เป็นณตอนนั้น เช่นผมเล่น Monk ก็จะเน้นการหลบหลีก ผสมผสานกับ mana regen เพื่อให้ปล่อยสกิลได้แบบต่อเนื่อง กลับกันถ้าผมเล่นไปสักพักแล้วผมได้ Equipment ที่ช่วยเรื่อง mana regen ผมก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยน Passive Skill ไปเติมด้านอื่นๆแทน อาจจะเน้นโจมตีแรงขึ้น หรือว่าความสามารถในการดูดเลือดเมื่อโจมตี สิ่งที่ผมกำลังจะบอกก็คือองค์ประกอบของการพัฒนาตัวละครของเกมนี้จะมีความเป็น dynamic ที่เปลี่ยนแปลงได้ตลอด ไม่มีความตายตัว เพราะมันจะขึ้นกับ Equipment ที่ได้มานะครับ กลยุทธ์ในการเลือกใช้สู้กับบอสตัวนั้นๆ หรือว่าไอเดียสร้างสรรค์ของผู้เล่นที่อยากทดลองบิวแบบใหม่ๆ มันจึงทำให้ Path of Exile 2 เป็น Action RPG ที่เราสามารถสนุกกับมันได้เรื่อยๆ ไม่ว่าจะเล่นไปแล้ว 70 ชั่วโมงก็ตาม เอาจริงๆผมสามารถบอกได้เลยว่ามีผู้เล่นที่เล่นเกมนี้เกิน100ชั่วโมงแล้วแน่นอน คุณผู้ชมท่านไหนที่เกิน100ไปแล้วก็คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับ เกม Progression จะอาศัยการทำ quest เนื้อเรื่องทั้ง quest หลักและก็ quest รอง มีระบบ Ascendancy หรือว่าการเข้าสู่คลาสเสริมในช่วง act ที่ 2 ซึ่งผู้เล่นจะต้องเข้าสู่กระบวนการทดสอบผ่านการเล่นที่มีรูปแบบเหมือนเกมแนว roguelite ความท้าทายจะมาในหลากหลายรูปแบบเลยนะครับ เช่นการอยู่รอดให้ได้จนกว่าเวลาจะหมด มินิเกมที่ให้เราวิ่งผ่านกับดักต่อสู้กับศัตรูระดับบอส ซึ่งทั้งหมดนี้จะมีคะแนนเกียรติที่ทำให้การเล่นเข้มข้นกว่าเดิม ซึ่งแต้มอันนี้จะมีฟังก์ชันเหมือนกับ HP เลยนะครับ ถ้าแต้มเกียรติหมดเกมจะจบต้องเล่นใหม่วิ่งใหม่ตั้งแต่ต้น ระบบไอเทมก็ทำได้ดีมาก เพราะจุดหนึ่งที่หลายคนกังวลก็คือเกมนี้ Pay to Win หรือเปล่า ผมบอกได้เลยว่า Path of Exile 2 ต้องการมอบประสบการณ์การเล่นที่เท่าเทียมให้กับผู้เล่นทุกคน ฉะนั้นของที่ซื้อได้จากเกมจะเป็น skin เพื่อความสวยงามกับช่องเก็บของที่ช่วยเพิ่มความสะดวกให้กับผู้เล่นเท่านั้นครับ อีกหนึ่งจุดที่ชอบเกี่ยวกับระบบไอเทมก็คือ ตัวเกมทำให้ของธรรมดาธรรมดาดีขึ้นได้ด้วยไอเทม modification ที่มีความหลากหลาย เช่นการเพิ่มคุณสมบัติให้มากขึ้น อัปเกรดจากของธรรมดาให้กลายเป็น rare item ก็ได้ หรือการเจาะรูสำหรับใส่ gem นอกจากนั้น unique item ก็มีหลากหลายแบบให้เราได้ลุ้นนะครับ เอาจริงๆผมว่ามัน drop ง่ายขึ้นกว่าตอนที่เกมเปิดใหม่ๆด้วยนะ จำได้ว่าตอนนั้นเล่น Act 1 ไม่ drop เลย จะไป drop เยอะตอน Act 3 แต่ว่าเล่นคราวนี้ drop ตั้งแต่ Act ที่ 1 ซึ่งผมว่าดีมาก เพราะว่าเราจะได้ลุ้นตั้งแต่เริ่มเล่น เอาล่ะต่อไปมาพูดถึง The Huntress คลาสใหม่ของเกมกันบ้างครับ Huntress ตามประวัตินั้นระบุว่า เธอเป็นนักรบแอสเมรีที่ถือหอกเป็นอาวุธ เชี่ยวชาญทั้งการต่อสู้ระยะประชิดและระยะไกล โดยแนวคิดในการสร้างตัวละครนี้ขึ้นมาก็เพื่อเติมช่องว่างของคลาสที่ Path of Exile 2 ไม่เคยมีมาก่อน สิ่งที่ทำให้ผมเซอร์ไพรส์มากก็คือ Huntress จะถือโล่ได้ และโล่ที่เธอใช้จะทำให้เธอ parry ได้ครับ ซึ่งผมชอบระบบ parry อยู่แล้ว การ parry จะกดไม่ได้ยากนะ แค่รอจังหวะให้พอดี ยิ่งถ้าเวลาศัตรูหลาย ๆ ตัวโจมตีเข้ามาไล่เลี่ยกัน มันจะมีโอกาส parry สำเร็จค่อนข้างสูง แต่ว่าถ้าสู้บอสแล้วกะจังหวะดีๆ ก็จะ parry บอสได้ด้วย นอกจากนั้นถ้าทำ parry ใส่ศัตรูตัวเดิมๆติดกันจะทำให้ศัตรูนั้นติดสถานะ stun Parry จะเป็นสกิลที่จับคู่กับสกิลอื่นด้วย โดยในตอนแรกที่ผมเริ่มเล่นผมจะจับคู่กับสกิลทวนเยือกแข็ง ทวนเยือกแข็งจะเป็นการโจมตีโต้กลับแบบทันควัน โดยการทำ damage ธาตุน้ำแข็งใส่ศัตรูที่อยู่ในระยะประชิด อีกสกิลก็คือ Disengage หรือว่าสกิลเลิกประจันบาน โดยปกติแล้วผู้เล่นสามารถใช้สกิลนี้ในสถานการณ์ปกติได้นะครับ มันจะเป็นการกระโดดกลับหลังอย่างรวดเร็วพร้อมทั้งทำ damage ใส่ศัตรูตรงหน้า ในทางกลับกันถ้าเราใช้ Disengage หลังจากกด Parry สำเร็จ การทำ damage จะมีเอฟเฟกต์ระเบิด และจะเป็นการมอบ Frenzy Charge ให้กับ Huntress 1 ลูก Frenzy Charge จะเอาไปใช้ต่อในสกิลอื่นๆเป็นสเต็ปต่อไป ยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดที่สุดก็คือสกิลหอกธาตุครับ Frenzy Charge จะทำให้สกิลขว้างหอกธาตุต่างๆ มีอานุภาพที่รุนแรงขึ้น เช่นหอกระเบิด ถ้าเป็นเวอร์ชันปกติจะเป็นการปาลงพื้น เพื่อทำการนับเวลาถอยหลังก่อนเกิดการระเบิดใส่ศัตรูที่เข้าใกล้ แต่ถ้าใช้คู่กับ Frenzy Charge หอกระเบิดจะระเบิดทันทีที่สัมผัสเป้าหมาย และจะมีทิศทางพุ่งออกไปด้านข้างไกลกว่าเดิม พร้อมกับทิ้งสถานะ Burning ไว้บนพื้นด้วย ถ้าใช้กับหอกสายฟ้าที่ปกติจะมีคุณสมบัติชิ่งสายฟ้าไปหาศัตรูใกล้เคียง แต่ว่าเอฟเฟกต์นี้จะรุนแรงกว่าเดิมครับ หรือว่าถ้าใช้กับสกิลทวนเยือกแข็ง มวลน้ำแข็งที่วิ่งตามหอกออกไปจะมีเอฟเฟกต์ระเบิดกระจายน้ำแข็งออกด้านข้างได้ด้วย Parry Disengage Frenzy Charge แล้วก็จบด้วยหอกธาตุจึงเป็นหนึ่งในแนวทางการเล่นของ Huntress ที่ทำให้ผู้เล่นแบบผมสนุกกับฉากสู้ได้ตลอดเวลาเลยครับ คอมโบที่ 2 ของ Huntress ก็คือสกิลฟันเรียกพายุ ซึ่งเป็นการโจมตีด้วยการสร้างลมหมุนทำให้ศัตรูมองไม่เห็นชั่วคราว และถ้าเราออกจากพื้นที่ลมหมุนตรงนั้น มันจะมีเอฟเฟกต์สร้าง damage ออกมาใส่ศัตรูรอบๆด้วย ฟันเรียกพายุถ้าใช้ซ้ำจะเพิ่มอานุภาพของลมให้รุนแรงขึ้น ซึ่งคอมโบที่จะเอามาจับคู่กันก็คือสกิลเกลียวพายุ ที่เป็นการตวัดหอกเพื่อสร้างพายุขนาดเล็กออกมาครับ พายุเหล่านี้จะเคลื่อนตัวออกไปทำ damage ศัตรูที่สัมผัสมัน ทีนี้ถ้าเราใช้เกลียวพายุในตอนที่เราอยู่ในลมหมุน พายุที่ออกไปจะมากขึ้นและมีอานุภาพดีกว่าเดิม โดยจะขึ้นกับความรุนแรงของลมด้วยนะครับ นอกจากนั้นถ้าเราเสริมด้วยสกิลระดมยิงที่ทำให้สกิลที่เราใช้เกิดซ้ำจำนวนพายุที่ออกไปก็จะทวีคูณแบบนี้ครับ หรืออีกหนึ่งคอมโบที่ผมใช้บ่อยมากก็คือเชือดกระชากเลือดกับล่าหาเลือด เชือดกระชากเลือดจะเป็นการพุ่งเข้าไปโจมตีจากระยะไกลเพื่อสร้างสถานะ bleeding ใส่ศัตรู ศัตรูที่ติดสถานะ bleeding ถ้าโดนสกิลล่าหาเลือดจะทำให้เกิดการระเบิดเลือดที่สร้าง damage รุนแรง ผมบอกคุณผู้ชมตรงนี้เลยนะครับว่าผมเอาชนะบอส Act 1มาด้วยสกิลเชือดกระชากเลือดคอมโบกับการปาหอกระเบิด คือตอนแรกไม่คิดว่าจะผ่านไวนะครับ เพราะตอนเล่น Monk ผมติดตัวนี้อยู่หลายชั่วโมงกว่าจะสู้ผ่าน สิ่งที่ผมกำลังจะบอกก็คืออีกหนึ่งความสนุกของเกมนี้ก็คือ การค้นหาวิธีต่อสู้ด้วยสกิลที่คลาสของเรามีในการปราบบอสตัวนั้นๆให้ได้ง่ายที่สุดนั่นเอง ผมยกตัวอย่างบอสอีกตัวที่ใช้แนวคิดนี้เหมือนกันก็คือบอสแอชเรียนบุตรผู้ถูกทอดทิ้ง จุดที่ทำให้บอสตัวนี้ยากก็คือสกิลฟาดอาวุธที่แรงมาก โดนทีเดียวอาจจะตายได้เลย ถ้าเลือดกับเกราะไม่เต็ม กับอีกเรื่องหนึ่งก็คือบอสจะสร้างพื้นที่ burning บนพื้น ขยายอาณาเขตมากขึ้นเรื่อยๆ คือสู้ไปจนถึงช่วงท้ายๆนั้นแทบไม่มีพื้นที่ไม่มีไฟเผาให้ยืนเลยครับ ผมเลยปรับมาเล่นคอมโบ Parry Disengage แล้วก็จบด้วยหอกธาตุสลับกับการโจมตีให้บอสติดสถานะเลือดออกผสมกับการสร้างลมหมุนพอเปลี่ยนมาเล่นสูตรนี้รอบเดียวผ่านเลยคุณผู้ชมครับ นอกจากนั้นคุณผู้ชมจะเห็นว่าลมหมุนจะมีการเปลี่ยนสถานะธาตุเป็นธาตุไฟจากพื้นที่เผาไหม้ได้ด้วย ฉะนั้น Huntress จากประสบการณ์ของผมที่เล่นจนถึงเลเวล 32 ผมมองว่าคลาสนี้ได้ยกระดับการเล่นของเกมให้กว้างขึ้น การ parry ทำให้เล่นสนุกขึ้นมาก แถมยังมีคอมโบต่อเนื่องให้ใช้คู่กันได้ Huntress จะโจมตีได้อย่างคล่องแคล่วและจะครอบคลุมทุกระยะการโจมตีใกล้ไกลได้หมด กดปุ่มกันสนุกเลยครับ ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับคลาสนี้ก็คือเมื่อเลเวลไปไกลขึ้นกว่านี้ Huntress จะมีสกิลจับ monster ให้เราสามารถจับ monster มาเป็นพวกได้ด้วย แล้วก็มีสกิล Summon Roa ที่สามารถปลดล็อกได้ในตอนเลเวล 58 มันจะทำให้ผู้เล่นสามารถขับขี่โรอาได้ครับ การเดินทางไปยังสถานที่ต่างๆ จึงทำได้รวดเร็วยิ่งขึ้น รวมทั้งยังมีสกิลทำ damage ที่มีอานุภาพรุนแรงมากๆอีกด้วย เกี่ยวกับ Ascendancy ของ Huntress จะมีด้วยกัน 2 คลาสนะครับ ได้แก่ Ritualist นักรบที่เปิดรับด้านมืดของประเพณี Azmari ด้วยการใช้พลังจากการสังเวยสัตว์และโรคร้าย Ritualist จะเชี่ยวชาญการใช้ประโยชน์จากเครื่องรางครับทำให้สามารถสวมแหวนได้เพิ่มขึ้นอีกหนึ่งวง และจะมีทักษะที่ช่วยเพิ่มโบนัสที่ได้จากแหวนและก็สร้อยทั้งหมดที่สวมใส่ มีสกิลพิธีสังเวยที่ทำให้ผู้เล่นสามารถใช้สกิลนี้กับศัตรูเพื่อดูดพลังทำให้ตัวละครของเราสามารถใช้พลังพิเศษของศัตรูตัวนั้นได้ในช่วงเวลาสั้นๆ หรือว่าสกิลการสังเวยเลือดของตัวเองเพื่อเสริมพลัง คลาสเสริมอีกแบบของ Huntress ก็คือ Amazon Amazon จะเป็นนักสู้ที่ใช้เทคนิคตามธรรมเนียมปฏิบัติที่ถูกฝึกปรือจนไร้ที่ติ เธอจะโดดเด่นเรื่องการมองเห็นจุดอ่อนของศัตรูนะครับทำให้เราสามารถสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น มีความสามารถในการผสมธาตุลงไปในอาวุธ การกลืนกินชาร์จใดๆจะมอบพลังธาตุให้กับอาวุธนั้นทำให้การโจมตีระยะไกลมีเอฟเฟกต์ระเบิดออกมา หรือว่าสกิล Mystic Harvest ที่ทำให้เราสามารถดูดพลังชีวิตผ่านการสร้างความเสียหายธาตุ เกี่ยวกับ Ascendancy ของคลาสอื่นในอัปเดตนี้ก็จะประกอบด้วย Warrior ที่จะมี Ascendancy ใหม่ที่ชื่อว่า Smith of Kitava มันเป็นคลาสเสริมที่ทำให้นักรบที่มีรากฐานเดิมมาจากช่างตีดาบสามารถรับพลังจากเทพผู้สวาปามไม่รู้สิ้นคิทาวาความสามารถพิเศษของ Smith of Kitava ก็คือการเสริมอาวุธด้วยพลังไฟทำลายล้างก่อนเข้าสู่การต่อสู้ครับ ทุกครั้งที่เราโจมตีจะมีเอฟเฟกต์ระเบิดทำลายล้างออกมา มีทักษะสำหรับการเรียกอาวุธปลุกเสกที่จำลองมาจากอาวุธของเราให้มาร่วมต่อสู้ด้วยอีกแรง นอกจากนั้น Smith of Kitava จะมีสกิลที่ให้ผู้เล่นสามารถ craft ชุดเกราะของตัวเอง โดยมีเงื่อนไขว่าเกราะที่สวมใส่อันนั้นจะต้องเป็นเกราะแบบธรรมดาเท่านั้น ซึ่งก็จะเป็นการแปรเปลี่ยนเกราะธรรมดาให้กลายเป็นเกราะเทพผ่านสกิลนี้ Ascendancy ของ Mercenary ในคลาสเสริมแบบใหม่อย่าง Tactician ว่ากันว่าพวกเขาคืออดีตนักรบจากหน่วย Black Guard เมื่อปลดประจำการนักรบเหล่านี้ก็ผันตัวเองมาเป็นทหารรับจ้าง โดยเฉพาะงานตามล่า monster ความสามารถที่โดดเด่นของสายอาชีพนี้ประกอบด้วยสกิล Passive ที่ใช้สำหรับยิงเพื่อตรึงศัตรูไว้กับที่ครับ มี Passive Skill ที่ทำให้สามารถปักธงหลายธงพร้อมกันได้ สกิลที่นำความเสียหายของอาวุธเราไปเสริมให้เพื่อนในทีม หรือว่าสกิลยิงล้างบาง เพื่อเรียกให้นักธนูนอกจอยิงแบบปูพรมเข้ามายังพื้นที่เป้าหมาย ท้ายสุดก็คือ Ascendancy ใหม่ของ Witch ที่จะมีชื่อว่า Lich ซึ่งเป็นการยกระดับพลังคำสาปและเวทมนต์สาย Chaos ของเธอให้มีอานุภาพที่รุนแรงขึ้น นอกจากนั้นเธอยังใช้ gem เป็นที่สถิตวิญญาณเพื่อเพิ่มพลังให้กับตัวเองได้ด้วยครับ ในด้านของ Support Gem ก็จะมีแบบใหม่ออกมาถึง 100 แบบ รวมทั้ง Unique Item ก็มีกว่า 100 แบบเช่นกัน ได้เวลาฟาร์มของกันต่อแบบยาวๆครับ อีกหนึ่งระบบที่ผมได้เจอมาแล้วก็คือ Wisp Azmeri Spirit Wisp Azmeri ที่พบได้ทั่วทั้งในแคมเปญและก็ช่วงท้ายเกมครับ Azmeri Spirit จะปรากฏตัวใน Wraeclast เหมือนกับว่ามันพยายามเตือนหรือว่าบอกให้เราเตรียมพร้อมเพื่อเผชิญกับความมืดมิดที่กำลังใกล้เข้ามา พวกมันจะปรากฏตัวตั้งแต่ฉากแรกๆของเกมเลยนะครับ ผ่านการพบกับตัวละครที่มีชื่อว่าเดลวิน เขาคือนักล่า Azmeri ที่ต้องการคำตอบว่าเพราะอะไรวิญญาณเหล่านี้จึงมีพฤติกรรมเช่นนั้น ทีนี้เมื่อ Wisp เห็นเรามันจะลอยหนีไป ซึ่งถ้าเราไล่ตาม ระหว่างทางจะเต็มไปด้วย monster ต่างๆ ปรากฏตัวออกมา monster ที่มันสัมผัสจะได้รับพลังจากมันทำให้แข็งแกร่งขึ้น แน่นอนว่า Wisp แต่ละตนก็จะมอบพลังที่แตกต่างกันด้วย เราจะต้องไล่ตามมันให้ทันนะครับ โดยไม่ทิ้งระยะห่างเกินไปเพราะว่ามันจะหายไป กระทั่งเมื่อไล่ตามไปจนถึงช่วงที่มันเข้าสิง monster หายากหรือว่า monster unique Wisp จะแปรสภาพเป็นศัตรูที่ทรงพลังพร้อมกับความสามารถใหม่ๆที่เราไม่เคยเจอมาก่อน มีครั้งหนึ่งผมไล่ตาม Wisp ไปจนถึงจุดที่มันแปลงร่างครับ ปรากฏว่า Wisp ตัวนี้มี skill เรียกฝูงกระทิงออกมาจู่โจม สู้กันแบบตึงมือมากๆนะครับ จนท้ายสุดผมก็ชนะมันได้ แต่ปรากฏว่าเราก็ตายด้วยเหมือนกัน อดได้ unique item ที่ drop เลยครับ ซึ่งก็เป็น spear ที่ตรงกับสาย Huntress พอดีด้วยก็เสียใจ หลังจากนั้นตอนเจอ Wisp ผมก็จะลุ้นตลอดว่าจะได้ของ unique drop หรือเปล่า ซึ่งกฎอีกข้อหนึ่งเกี่ยวกับ Wisp ก็คือถ้าเราสังหาร monster ที่ได้รับพลังจาก Wisp เยอะเท่าไหร่ ของรางวัลที่ drop ก็จะมากขึ้นตามไปด้วยครับ Dawn of the Hunt ยังมาพร้อมกับ Endgame Content ใหม่ด้วยนะ ที่ผมเลือกมาเล่าก็คือแผนที่ใหม่ 8 แห่ง เช่น map อนุสาวรีย์เอซูไมที่นี่ผู้เล่นจะได้พบกับศิลาสลักอักขระลี้ลับ เมื่อสัมผัสเราจะพบว่ามันเต็มไปด้วยพลัง ซึ่งผู้เล่นจะต้อง activate ศิลาเหล่านี้จนครบ จากนั้นบรรยากาศและสภาพแวดล้อมรอบตัวจะเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วครับ พื้นที่ที่สว่างสดใสถูกความมืดเข้าปกคลุม และในตอนนั้นเองที่บอสจะปรากฏตัว ผู้เล่นจะต้องเอาชนะบอสให้ได้เพื่อรับรางวัล แต่ว่าความท้าทายก็คือบอสจะไม่ได้มาแล้วจบแค่รอบเดียวนะครับทว่าจะมาด้วยกัน 10 รอบ และจะไต่ระดับความยากขึ้นเรื่อยๆ หรือจะเป็น map ทะเลสาบแตกร้าวที่มีลักษณะพิเศษเฉพาะตัว เมื่อผู้เล่นเคลื่อนที่ไปตามแผนที่ พื้นดินก็จะค่อยๆ ปรากฏตามทิศทางที่เราเดินไป ประกอบกับบริบทที่ผู้พัฒนาออกแบบมาให้เป็นเหมือนภาพสะท้อนในกระจก ศัตรูที่โผล่ออกมาก็จะซ้ำกัน 2 ตัวเสมอ โดยเราจะต้องไปให้ถึงปลายทางเพื่อพบกับตำแหน่งกระจกแตก กระจกอันนี้จะเป็นวัตถุเสมือนแท่นที่มีไอเทมอยู่ด้านใน อีกหนึ่งคอนเทนต์ใหม่ที่น่าสนใจมากๆก็คือ Rogue Exile นะครับ เขาบอกว่าในระหว่างเดินทางเราอาจจะได้เจอศัตรูเหล่านี้ครับ ตามเนื้อเรื่องจะระบุว่าพวกเขาจะมีบทบาทเป็นทั้งคนร้าย คนคลั่ง หรือบางคนก็แค่ต้องการสมบัติ พวกเขาจะท้าทายผู้เล่นด้วยการต่อสู้ให้ตายกันไปข้างหนึ่ง ซึ่งตัวละครเหล่านี้จะใช้ skill เหมือนกับผู้เล่นเลยนะครับ มีการใช้ไอเทม มีความฉลาดกว่าศัตรูทั่วไป สะท้อนผ่านทักษะการกลิ้งหลบ มีการใช้ skill เฉพาะตัว รู้วิธีการหลบเลี่ยง skill ของเรา ฉะนั้นประสบการณ์ที่ได้จากการปะทะศัตรูเหล่านี้จึงเหมือนกับการเล่นแบบ PVP เลยนั่นเองครับ แน่นอนว่าถ้าเราเอาชนะ Rogue Exile ได้ พวกเขาก็จะ drop rare item ให้เราด้วยนะครับ เอาล่ะก็ต้องบอกว่านี่เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งของ Endgame Content ใหม่นะ ยังมีเนื้อหาอีกเยอะมาก ๆ ให้คุณผู้ชมได้ค้นพบด้วยตัวเอง และสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจเล่นเกมนี้ Path of Exile 2 Dawn of the Hunt สามารถเล่นได้ผ่านระบบ Early Access ทั้งใน PC ในระบบ Steam แล้วก็ Epic Games Store ครับ ส่วนคอนโซลก็เล่นได้ทั้ง PlayStation 5 และก็ Xbox Series คุณผู้ชมสนใจแพ็คแบบไหนก็สามารถเลือกซื้อได้ตามชอบนะครับสำหรับข้อมูลเพิ่มเติมสามารถดูได้ที่เว็บไซต์อย่างเป็นทางการในลิงก์ที่ผมจะแปะเอาไว้ให้ในช่อง description นะ เอาล่ะสำหรับวิดีโอนี้ผมเอจาก Channel The Moof ลาไปก่อน ขอบพระคุณสำหรับการติดตามเสมอมา สวัสดีครับ